เวรกรรม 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 ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของพี่มาร์ทนะครับ มามาสตูดิโอนะครับ วันนี้นะครับพี่มาร์ทมาอยู่กับเกม Hitman สาม นะฮะ นี้ก็มาเป็นนักฆ่าเลยทีเดียวนะครับโลนซ่าโลนซ่านะฮะ วันนี้นะครับพี่มาร์ทก็มาทำภารกิจนะฮะในการสังหารคนคนหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าตาอะไรเนี่ย นี่คือ Terrence Chesterfield นะฮะ
Good evening, forty-seven.
สวัสดีตอนเย็นสี่สิบเจ็ด
Your target is Terence Chesterfield,
Target ของคุณคือ Terrence Chesterfield
a building inspector in title only.
ตรวจสอบความปลอดภัย ของอาคาร
He is the sole connection between a series of preventable collapses,
เขาเป็นคนคนเดียวที่มี ส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับประเทศที่ป้องกันได้เพลิงไหม้ระเบิดอาคาร
fires, and explosions that resulted in the loss of hundreds of lives.
และทำให้คนตายเป็นร้อย นอกจากขายคนนี้เชสเตอร์ฟิลด์ก็ขาด
Outside of these catastrophes,
ทักษะในการตรวจสอบอย่างยิ่ง
Chesterfield's lax inspection practices have saved property owners a fortune in renovations.
และหละหลวม
When it seemed like he was about to face consequences for his negligence,
ดูเหมือน ว่าเขากำลังจะพบกับ ผลลัพธ์ของการประมาทเลินเล่อของเขาสมาคม Local Landlord นั้น
the local Landlords Association was happy to cover the cost of his high-powered legal team.
ได้ตั้งทีม กฎหมายมาเพื่อทำให้เขาไม่ผิด ปฏิเสธ ที่จะเปลี่ยน
Refusing to so much as change careers,
งานของเขาเชสเตอร์ฟิลด์ได้ถูก มอบหมายให้ไปทำงานใน
Chesterfield has relocated to Berlin in an attempt to keep a low profile.
เบอร์ลินและ ลดบทบาทลง
The clients,
ลูกค้าสมาชิกของกองทุนส่วน
members of a private fund established to help Chesterfield's victims,
ตัวได้จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือเหยื่อของเชสเตอร์ฟิลด์
believe it's only a matter of time before his negligence leads to another disaster.
เชื่อว่าไม่ว่าเวลานานเท่า ไหร่ความประมาทเลินเล่อของเขาก็จะนำมาสู่หายนะ ได้โชคดี
Good luck, forty-seven.
สี่สิบเจ็ด Mission Active เริ่มโอเค เดี๋ยวเราจะดูหน่อยซิว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง โหได้แค่นี้เองเหรอ นะฮะ เศร้าเลย อ๋อ นี่นี่นี่เราเป็นพนักงาน Juice Bar ได้ Juice Bar ได้ เราดูหน่อยซิว่า เราซ่อนของได้ตรงไหน ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น Smuggled Item เห็นไหม ก็จะเป็นที่เราสามารถซ่อนของได้ เดี๋ยวเราจะดูหน่อย อ่า ตรงนี้แหละกัน ตรงที่เราทำงาน มีให้โกงก็โกงดิ ทุกคน แป๊บนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผม อ๋อ มีโทรศัพท์มือถือแล้ว อืม เอาไว้แยกย้ายดีกว่า ระเบิดเป็ด ผมชอบ ค่าเนียนดี ค่าเนียนดี หลายคนนะฮะสำหรับ Exclusive Target นะครับผม เราก็สามารถเล่นได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ ถ้าเราตายนะฮะ เราก็ไม่สามารถที่จะนะครับ retry mission ได้นั่นเองนะครับผม อ่าเราไม่สามารถ ถ้าเราทำภารกิจสำเร็จนะเราก็ไม่สามารถที่จะทำภารกิจใหม่ได้นะฮะ แล้วเราก็ถ้าเราเข้าเกมไปแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ restart ได้ด้วยไม่งั้นก็จะเป็นการเสียภารกิจไปเลยนะครับผม save เกมก็ไม่ได้นะฮะโอเค ผมพร้อมแล้ว นะโอ้อันนี้ซื้อมานานแล้วนะ ไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องละเนื้อเรื่องหลักแหละเล่นจบไปแล้วแต่ว่า <laughs> นะครับ มันยาวเกินไปนะ
Welcome to Berlin, forty-seven.
ยินดีต้อนรับสู่เบอร์ลินสี่สิบเจ็ด
Your target is currently on site conducting one of his special inspections
เป้าหมาย ของคุณกำลังทำการตรวจสอบพิเศษอยู่มีคนไป
after a whistleblower reported the club's many code violations.
บอกว่าคลับแห่ง นี้มีการละเมิดกฎหมายหลายข้อ
His escort, Marion Keene,
แมริน คีนจะเป็นคนนำทางเขา แต่ว่า
happens to be the daughter of one of his victims.
แมรินคีนเป็น หนึ่งในพี่สาวของเหยื่อ
The clients have offered a bonus if she makes it through the night unharmed.
แล้วก็ลูกค้าจะให้รางวัลอย่างงามหากเธอไม่ได้รับอันตราย
Done, forty-seven.
เราต้องหยิบก่อน มีใครเห็นไหมเนี่ย ย่องก่อน ไปแอบเอาวัตถุดิบก่อน พวกนี้จำเป็นมากโคบาอะไรพวกนี้ เราต้องรีบเดินกัน นี่อย่างเท่คว้าของ ตอนนี้เราก็เป็นพนักงานในนี่แล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปทาง น่าจะขึ้นข้างบนอีก นีออนอย่างสวยเลยทุกท่าน เป็นเกมที่เก็บรายละเอียดดีมากเลยนะครับผมผมผมประประทับใจประทับใจค่อนข้างมากเลยนะ ก็นะครับ ฆ่าได้หลากหลายรูปแบบนะฮะ เปลี่ยนมาเล่นเกมแนวนี้บ้างอะไรบ้างก็นะครับออกจากโหมดเดิมๆ
Out of my way, waiter.
แล้วจ้ะ โอเคแล้วก็มาตรงนี้นะฮะ มีทางออก เราแอบแบบข้ามไปได้ไหม จะขึ้นเหลืองไหมโอเคไม่ขึ้นเทสแพดนะหลายคนที่เล่นมาถึงระดับที่เป็นปลอมตัวได้แล้วเนี่ยก็ง่ายๆหน่อย นะครับ เดี๋ยวเราจะ มาหาเขาแถวนี้นะฮะ
Uh, I'm not sure who else to talk to about this, but
น่าจะต้องเข้าบาร์ไปก่อน นี่อะไร ไฟฟ้าช็อต
I thought I was gonna pass out in line again.
อ่า น่าจะเป็นทางนี้นะ ทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับ โอเค เราก็สามารถเบลนไปพร้อมกับผู้คนได้ด้วย นะ โอเวอร์คราว เห็นไหมเนี่ย เบนอินคราว นี่ สุดยอด สายค่าต้องถูกใจสิ่งนี้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าดูซิ มีวัตถุดิบอะไรไหม ค้นตู้ดิ เราค้นหมดนะฮะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
Hey, did it call again? Yeah, it's fine. I'm right there. Just waiting to make a little transaction of my own. Then I'll drop it off. Yeah, I know. It's on the receipt, right? Ring the doorbell at the drop off. Would have killed the guy to meet me outside, but what the hell do I care, right?
เดี๋ยวดูข้อมูลแป๊บนึงนะ มาริกีนเป็นพี่สาวของหนึ่งในเหยื่อรอดตายของเชสเตอร์ฟิลด์ คีนได้ทำการแจ้งเตือนลูกค้าของเธอว่าเขาจะมาที่ผับแห่งนี้ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่รู้อะไรว่าเขาจะมาทำอะไรก็ตาม เขาบอกว่าอย่า eliminate
Ah,
guide
listen, I don't want to be on the phone when my dealer shows. I'll talk to you later. Yeah? Mm. Bye.
ต้องหากันสักพักหนึ่งอ่ะ โอ้มาแล้วนั่นไง นั่นไง ทุกท่าน
That is Terrence Chesterfield.
นั่นคือ Terrence Chesterfield
How does it feel to meet a man with a higher body count than your own?
รู้สึกยังไงที่เจอคนที่ฆ่าคนได้มากกว่าคุณ สี่สิบเจ็ด เฮ้ย จัดเลยดีไหมเนี่ย
Thanks.
ไม่ได้ไม่ได้ คนเห็นเยอะ
It looks like your target's developed a taste for the juice bar, forty-seven.
โอเค เดี๋ยวเราเรานำเสิร์ฟเลยดีกว่า มา
Cheers. Eh.
I'm your replacement.
ฉันมาแทนนาย
Thanks.
โอเค ขอบใจมาก
Yes. Right? The first couple of weeks are always the best. Best music, best crowd. Now it's mainly just weekend ravers. Why the hell are we here? Uh, I don't know. I guess it's just too hardcore in the city. Getting out. Let's get high. Ah, no, you don't like it. Got any on you? Nah. Stuff off the juice, bro. Shit. Are you?
เติมลงไปหน่อยนะสารหนู อ้าว มาดื่มไหมครับ โอ้โห เศร้าเลย มันดื่มไปแล้วนี่นะครับ อย่ายอม อย่ายอม เชสเตอร์ฟิลด์ อ๋อ แสดงว่ามันอาจจะมาดื่มน้ำผลไม้ใหม่อีก มามามา
Hmm.
โอเค
Cheers.
ไม่น่ามีคนมาดื่มแทนเชสเตอร์ฟิลด์แล้ว อืม อร่อย
Yeah, I don't feel so good.
ตายละ เราวางยาผิดคนนะฮะ
Huh?
อ่า เชสเตอร์น่าจะไปทางนี้แน่เลย เราน็อกกาดเลยดีไหม มันก็จะไม่เนียนนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ
This area is a restricted area and I can't let you in.
อ่า อ่า ห้ามเข้า ห้ามเข้า อ๋อ นี่นะฮะ มีคนบาดเจ็บ
Oh my God! Is he okay?
อะไรมันจะพอดีกันขนาดนั้นนะครับ เราน่าจะสอยไอ้นั่นตกมาบนหัว Chesterfield ได้นะ เดี๋ยวเราลองดู
Where did this water even come from? It smells like pennies. Is it even water?
สวัสดีจ้า ยามจ้า
Don't be gullible. Look at him. He has shirker written all over him.
มองไป มองซ้าย มองขวา ทางสะดวก <laughs> โอเคจัดเลยไหม เราจบเลยได้ไหม
Probably a chicken bone from his dinner.
จบ เป้าหมายถูกกำจัดแล้วเงินถูกโอน
Target eliminated. The fund is transferring payment as we speak.
ไปในบัญชีของนายแล้ว สี่สิบเจ็ด
Now let's hope the fire exits to code forty-seven.
เรียบร้อยครับทุกท่าน โอ้โห ไปอย่างเนียนน่ะ เท่ไหมเท่ ใครบอกว่าไม่เท่ อย่างเท่ แล้วคนนั้นรู้เกี่ยวกับเรา เราก็อย่าไปทางนั้น
Out of my way, kiddo.
เดี๋ยว มันให้ออกทางเดียวเหรอ อ๋อ ออกไปทางนั้นก็ได้ ข้างใต้ ข้างใต้
ที่ต้องกดดูนี่ไม่ใช่อะไรนะ กลัวมันจับได้แล้วกัน ไอคนที่มีจุดอยู่บนหัวนี่คือเราต้องเลี่ยงเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะ
ยิงเรา ประตูอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว เราจะต้องแบบ วิ่งออกไปเลยดีไหม เดี๋ยวเราคงต้องจัดการไอ้ดีเจคนนี้ก่อนนะ ว่า มันจะเดินไป ตรงตู้เก็บยาไง โอเค เดินไปแล้ว ปิดกลับแล้วล่ะ อ่ะ เรียบร้อย เซอร์ไพรส์วันเกิด เก็บซะหน่อย เปลี่ยนตัว โอเค โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว รีบเลย แจ้น แจ้น โกยแนบทุกท่าน เรียบร้อย จบภายใน สิบเจ็ด นาที ประทับใจ โอ้โห อ่า เรียบร้อย เป็น Gravity Manipulator โอ้โห ได้ Absolute Suit นะ เท่ เท่ โอเค วันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับ ที่มารับชมนะครับผมนะ เออ ไม่ได้ จริงๆซื้อมาก็ นานแล้วนะ แต่ว่า เพิ่งได้ทำแนวนี้แหละนะครับผม ภาพมันสวยดีนะฮะ เราก็เลยเอามานะครับ อยากให้พี่ฆ่าใครก็เม้นใต้นี้แล้วกันนะ นะครับผม ก็วันนี้ฮะ ก็ขอบคุณมากทุกคน บ๊ายบาย